เลขเด็ดคนวางเลขสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเรากลับมาพบกับแนวทางหวยไทยนะคะ ของงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมค่ะ จะเป็นแนวทางแบบสูตรคำนวณนะคะ ไม่ใช่สูตรเก็บสถิตินะคะ สถิติจะลงให้ก่อนวันหวยออก สาม อ่า สามถึงสอง วันนะคะ จะลงให้ก่อนหน้านั้น แต่ว่าสำหรับอันนี้จะเป็นสูตรคำนวณนะคะ เป็นสูตรคำนวณแบบง่ายนะคะ ดิฉันจะไม่เอาสูตรที่ยากมาลงนะคะ เพื่อให้คุณผู้ชมเก็บไว้ทำเองหรือดูเองได้นะคะ จะได้ไม่ต้องรอดิฉันอย่างเดียว หรือถ้าขี้เกียจทำเองนะคะ ก็รอดูคลิปของดิฉันได้ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะคำนวณให้ แล้วก็เดี๋ยวใกล้ๆหวยออกก็จะสรุปให้ แต่ส่วนล่างนะคะ ล่างนี่จะพยายามสรุปให้เร็วหน่อยนะคะ เพื่อคุณผู้ชมจะได้ไปหาลอตเตอรี่ทันนะคะ ถ้าสรุปช้าเดี๋ยวหาลอตเตอรี่กันไม่ทันนะคะ สำหรับในคลิปนี้จะเป็นเด่นบนนะคะ ซึ่งไม่ได้ปักหลักนะคะ แค่อาจจะมาสิบหน่วยนะคะ ย้ำนะคะว่าสูตรของดิฉันจะค่อนข้างเน้นไปที่สิบหน่วยนะคะ จะไม่เน้นไปที่ร้อย เพราะว่าสูตรหลักร้อยมีอยู่ต่างหากนะคะ จะพยายามทำให้เข้าสิบหน่วยนะคะ ไม่ ไม่พยายามจะให้หลุดไปที่หลักร้อยนะคะ เพราะว่าถ้าเข้าหลักร้อยถือว่าผิดนะคะ ถือว่าไม่เข้าในงวดนั้น เพราะว่าเด่นบนก็คือถือว่าเป็นสองตัวนะคะ ไม่ใช่สามตัวนะคะ เดี๋ยวหลักร้อยค่อยว่ากันค่ะ เรามาดูวิธีการคำนวณของสูตรนี้นะคะ ก็ง่ายๆอีกเช่นเดิมนะคะ ใช้หลักพันนะคะ คูณสามนะคะ ก็คือสามครั้งนะคะ บวกกับหลักหน่วยล่างนะคะ สูตรนะคะ ก็จะตามนี้นะคะ หกนะคะ หกคูณสามนะคะ เท่ากับแปดค่ะ หกคูณสามเท่ากับแปด แปดนะคะ บวกกับห้าเท่ากับสามนะคะ แปดบวกห้าเท่ากับสาม ดิฉันลืมเขียน แล้วก็บวกสองนะคะ คงที่ บวกหนึ่งคงที่นะคะ บวกสองคงที่ เท่ากับห้า บวกหนึ่งคงที่เท่ากับหกค่ะ หวยงวดต่อมานะคะ ออกหนึ่งศูนย์หกล่างเจ็ดศูนย์นะคะ ก็เข้าที่หกนะคะ หลักหน่วยบนค่ะ งวดต่อมานะคะ เช่นเดิมค่ะ เก้านะคะ คูณสามนะคะ เท่ากับยี่สิบเจ็ดนะคะ เจ็ดนะคะ เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ดค่ะ เจ็ดบวกสองคงที่เท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เท่ากับศูนย์นะคะ หวยงวดต่อมานะคะ ออกเจ็ดแปดเก้าล่างหกสี่นะคะ ก็เข้าที่เก้าค่ะ เจ็ดไม่นับนะคะ เพราะว่าเป็นหลักร้อยดิฉันไม่นับค่ะ หมวดต่อมานะคะ ใช้หลักแสนนะคะ หลักแสนคูณกันสามครั้งนะคะ แสนสามครั้ง คูณ เอ่อ คูณสามนะคะ ก็จะได้เท่ากับหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกหลักหน่วยของล่างนะคะ ก็จะได้เท่ากับห้าค่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะคะ สาม ไม่ใช่ห้าค่ะ สามนะคะ บวกเจ็ดเท่ากับ ไม่ใช่บวกเจ็ด สามบวกสี่เท่ากับเจ็ดนะคะ ดิฉันนี่เบลอละ สามบวกสี่เท่ากับเจ็ดนะคะ สามบวกสี่เท่ากับห้า งงเลยค่ะ เจ็ดนะคะ บวกสองคงที่เท่ากับเก้า บวกหนึ่งคงที่นะคะ บวกหนึ่งคงที่ เท่ากับศูนย์ค่ะ หวยออกนะคะ แปดศูนย์ห้า ล่างศูนย์แปดนะคะ ก็เข้าที่ศูนย์นะคะ หลักสิบค่ะ งวดต่อมาค่ะ หลักแสนนะคะ คูณกันสามครั้งนะคะ คูณสามนะคะ เก้านะคะ คูณสามได้เท่ากับเก้า เก้าบวกแปด เท่ากับเจ็ดอีกแล้วนะคะ เจ็ดนะคะ บวกสองคงที่เท่ากับเก้า บวกหนึ่งคงที่เท่ากับศูนย์ค่ะ หวยงวดต่อมานะคะ ออกศูนย์เก้าสามล่างหนึ่งสี่ค่ะ เข้าที่เก้านะคะ ศูนย์ไม่นับนะคะ ศูนย์เป็นหลักร้อย งวดต่อมาค่ะ หลักแสนนะคะ คูณสามครั้งนะคะ แปดคูณสามนะคะ ยี่สิบสี่นะคะ สี่นะคะ สี่บวกหลักหน่วยล่างนะคะ สี่บวกสี่เท่ากับแปดนะคะ โอ้ย ดิฉันเขียนผิดตำแหน่งนะคะ ขออภัยนะคะ ขออภัยนะคะ เมื่อกี้ไปลบนะคะ ได้เท่ากับแปด บวกสองคงที่เท่ากับศูนย์ บวกหนึ่งคงที่เท่ากับหนึ่งค่ะ งวดนี้คือหลุดนะคะ เพราะว่าหวยออกนะคะ หนึ่งเก้าหก ล่าง ห้าแปด ค่ะ งวดนี้ถือว่าหลุดนะคะ เพราะว่าไปหลักร้อยนะคะ ดิฉันถือว่าหลุด แล้วก็หวังว่าในงวดนี้จะกลับมาเดินต่อนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้หลุดต่อเนื่องนะคะ เขาจะหลุดแล้วเขาก็จะกลับมาเข้านะคะ ก็หวังว่าในงวดนี้จะกลับมาเดินต่อนะคะ ก็มาดูกันค่ะว่าในงวดนี้จะกลับมาเดินต่อไหมนะคะ สำหรับในงวดที่แล้วนี่หลุดค่ะ ไปเป็นหลักร้อยไม่ใช่นะคะ ไม่ ไม่เข้านะคะ ถือว่าไม่เข้าสำหรับดิฉันนะคะ งวดต่อมาค่ะ งวดวันที่สิบเจ็ดนะคะ ใช้หลักแสนนะคะ คูณสามครั้งนะคะ ก็จะได้สามคูณหนึ่งคูณสามนะคะ ได้เท่ากับสามนะคะ บวกด้วยหลักหน่วยล่างนะคะ สามคูณหนึ่งคูณสามเท่ากับสามบวกแปดได้เท่ากับ หนึ่งค่ะ บวกสองคงที่เท่ากับ สาม บวกหนึ่งคงที่เท่ากับ สี่ค่ะ หนึ่ง สาม สี่นะคะ เขาจะมาไหมนะคะ เลข สามตัวนี้นะคะ หนึ่ง สาม สี่ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมดูคลิปก่อนๆนี้ มันจะมีเลขที่ชนกันนะคะ บนนะคะก็จะมี สูตรนี้นะคะ ก็จะมีหลุดไปหนึ่งงวดนะคะ ก็กลับมาเดินต่อ แล้วก็คิดว่าในงวดนี้มันชนกันที่เลขสามกับเลขสี่นะคะ ชนกันเลขจากเลขสามกับเลขสี่ แล้วก็ยังมีอีก อันนี้นะคะ อีกสูตรหนึ่งนะคะ อีกสูตรหนึ่ง ชนกันที่เลขหนึ่งค่ะ สูตรนี้จะชนกันที่เลขหนึ่งนะคะ ชนกันที่เลขหนึ่ง สูตรอันนี้สูตรสูตรสิบบนนะคะ สิบบนนี้ชนกันที่เลขหนึ่งนะคะ จะมาไหมนะคะสำหรับเลขหนึ่งนี้นะคะ แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งนะคะ ที่ออกอากาศไปแล้วนะคะ ที่ดิฉันลงให้ไปแล้ว สูตรเด่นบนนะคะ ก็จะเป็น เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ ก็จะชนกันที่เลขหนึ่งนะคะ ก็จะชนกันหลายสูตรก็จะมีเลขหนึ่ง เลขสาม เลขสี่นะคะ ที่ชนกันนะคะ แต่ปัญหามันคือว่าเลขสี่ มันติดดับของสถิติของดิฉันนะคะ ที่ทำมามัน เลขสี่มันอยู่ในดับบนนะคะ หรือเขาจะมากันแค่สองตัวนี้ ก็น่าคิดอยู่ค่ะ คุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ดิฉันให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเข้าตามนี้เป๊ะนะคะ ก็ให้เป็นแนวทางเท่านั้นดูกันยาวๆอีกหลายคลิปนะคะสำหรับหวย ข้างบนนะคะ สำหรับบน ก็ต้องดูกันอีกหลายคลิปนะคะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่งจะลงได้ไม่กี่คลิปเองนะคะ ก็ เอาไว้วิเคราะห์กันต่อในคลิปถัดๆไปนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ ในคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ